เจาะหุ้นร้อนพรูข่าวดีในข่าวร้าย กรุงไทยเปิดกองทุนลงทุนในเซ็ตห้าสิบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ เช่นเคยค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้พบกับดิฉันเมธินีอาจารย์ณัฐวุฒิและวันนี้นะคะเรายังอยู่กับคุณชัชพลศรีวลีพันธ์ค่ะ ผู้อำนวยการสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดสองบลจ.กรุงไทยนะคะ ในช่วง Market Highlight นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกับอาจารย์ณัฐเมื่อวานนี้อาจารย์ณัฐบอกว่าตลาดหุ้นน่าจะมีการปรับตัวลดลงก็ลดลงจริงๆด้วยนะคะวันนี้แต่ว่ามีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแบบนี้ กลยุทธ์ในการลงทุนในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคะอาจารย์ณัฐคะ
ครับคุณเมย์ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับว่าเมื่อขึ้นมาแถวประมาณสักพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ ในระหว่างวันแกว่งกันอยู่ในกรอบแคบนะครับขึ้นไปสูงสุดก็บริเวณประมาณสักพันสามร้อยห้าสิบห้าต่ำสุดระหว่างวันพันสามร้อยสี่สิบแปดจุดนะครับสลับอยู่ระหว่างบวกลบแล้วก็มาปิดทำการนี่ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนนะครับ พันสามร้อยห้าสิบสองจุดนะครับแต่ว่าจุดเด่นก็คือว่าทางด้านนักลงทุนต่างชาตินั้นมียอดซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องมาสามวันทำการนะครับเมื่อวานก็ซื้อสุทธิประมาณสัก สองพันห้าร้อย ล้านบาทในส่วนของภาคเช้าวันนี้เท่าที่ตรวจสอบดูทางนักลงทุนต่างชาติยังคงมียอดซื้อสุทธิอยู่นะครับสังเกตเห็นได้ชัดว่าตัวไทยบาทค่าเงินนั้นดูแข็งค่าขึ้นนะครับตลาดหุ้นบ้านเรา วันนี้แล้วก็ข้ามไปพรุ่งนี้เอาอย่างไรกันดีนะครับยังจะขายดีไหมหรือจะบายนะครับเรายังคงอยู่ที่เดิมนะครับโฮนะครับก็คือแนะนำถือต่อไปนะครับทำไมแนะนำถือต่อไปก็เนื่องจากคาดการณ์ว่า เป็นการพักฐานย่อยๆนะครับก่อนที่จะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในรอบใหม่แล้วก็ยังอยู่ในทิศทางเดียวกันของทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับถ้าตลาดหุ้นต่างประเทศในช่วงนี้หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหลายวันก็มีการพักฐานจะเห็นได้ว่าแกว่งตัวแคบๆกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับอย่างล่าสุดนั้นตัวทางด้านดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับเมื่อคืน แม้ว่าจะติดลบไป ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าทางด้านดัชนีตลาดหุ้นล่วงหน้านะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นบวกขึ้นมาในเวลานี้ ยี่สิบสี่ จุดในขณะที่ ดัค ของเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของภูมิภาคยุโรปในวันก่อนนั้นติดลบนะฮะมาวันนี้ก็ฟื้นมาบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถานการณ์ในทางด้านตลาดหุ้นย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้ญี่ปุ่นนะฮะ ขึ้นไปค่อนจะโดดเด่นนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลาดหุ้นในโซนของจีนนั้นบวกอยู่นิดหน่อยนะครับ ฮั่งเส็งบวก ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านโซน ที ไอ พี นะครับทางด้านฟิลิปปินส์บวกเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาการ์ตาคอมโพสิตของตลาดหุ้นเอเชียบวก ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นไทยตามคาดหมายนะครับไม่มีอะไรพลิกโผพลิกล็อกก็คือพักฐานนะครับแล้วก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากวันก่อน การพักฐานบริเวณดังกล่าวนี้นะครับก็จะมีกรอบอยู่บริเวณแถวๆประมาณนี้นะฮะก็คือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด นะมาถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม โดยที่ว่าจะมีฐานใหม่นะครับก็คือยอดไฮเก่าที่เคยสร้างเอาไว้บริเวณแถว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม จุดเนี่ยเป็นฐานรองรับใหญ่ก่อนที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปกรอบความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ก็จะมีบริเวณ support นะครับแถว หนึ่งสามสี่แปด หนึ่งสามสี่สาม อะไรแถวนี้นะครับในขณะที่กรอบต้านก็เป็น อยู่ในวันพรุ่งนี้นี่ด่านแรก หนึ่งสามห้าห้า นะครับแล้วก็ถัดไป หนึ่งสามห้า น่าจะพักฐานแค่วันสองวันเสร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ target ที่จะขึ้นไปเที่ยวนี้ยังคงประเมินไว้บริเวณเดิมนะครับก็คือเขต หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบก็คือกินบริเวณตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ถ้าเหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับเพราะฉะนั้น strategy ก็คงเดิมนะครับก็คือถือครองหุ้นเอาไว้เพื่อที่จะไปขายทำกำไรตอนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป area ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบดีๆหน่อยก็อาจจะแถวประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดนะครับปัจจัยหนุนก็ยังคงเดิมนะครับสถานการณ์การเมืองก็ผ่อนคลายความตึงเครียดลงมาตามสมควรนะครับแล้วก็ทางด้านปัจจัยต่างประเทศก็ยังคงไปรอในเรื่องของ คิว อี นะครับซึ่งก็คงจะไม่มีอะไรพลิกโผคงจะลดลงแล้วก็ปัจจัยหนุนที่สำคัญยังคงเป็นเรื่องการเก็งกำไรในหุ้นที่มีการประกาศจ่ายปันผลแล้วก็ มีการเข้ามาซื้อดักก่อนที่จะปันผลซึ่งหลายๆบริษัทก็ เอ็กซ์ ดี ในเดือนนี้หลายๆบริษัทเดือนหน้ามีบางบริษัท ไปถึงเดือนห้าก็คือพฤษภาคมแต่ว่าสำหรับหุ้นที่เอามาพูดกันในนี้เป็นหุ้นร้อนนะครับไม่ใช่หุ้นเด่นหุ้นอะไรนะครับก็คือเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสข่าววันนี้ข่าวเข้ามาเนี่ยทะลักทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวลบหุ้นตัวนี้ก็คือทางด้าน True Corporation นะครับหรือว่า True นะฮะวันนี้ในระหว่างวันช่วงพักเช้านั้นขึ้นไปในแดนบวกนะครับแต่ในที่สุดแล้วลงมาปิดทำการในแดนลบที่ระดับราคา เจ็ดบาทสามสิบสตางค์สำหรับตัว True นะครับข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงระหว่างนี้หนึ่งข่าวร้ายครับประกาศงบออกมาในวันก่อนขาดทุนสุทธิในงวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไป เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยการ หั่นเครดิตนะหรือว่า downgrade ลงของทางด้านสถาบันจัดอันดับเครดิตชั้นนำก็คือ Moody's Investor Service นะ ปรับเกรดลงมาจากระดับ บี เอ เอ นะครับมาอยู่ที่ ซี เอ เอ พูดง่ายๆก็คือว่าต่ำกว่าระดับ investment grade นะก็เลยเป็นผล กระทบต่อราคาหุ้นตัวนี้แล้วถ้าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆของหุ้น True นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในพอร์ตของนักลงทุนเอาว่าในร้อยคนเนี่ย มีหุ้น True นี่อยู่สักแปดสิบคนเพื่อเป็นหุ้นยอดนิยมหลักทรัพย์หนึ่งนี่นะครับจะเห็นได้ว่ามันซึมมานานมากเลยทีเดียวนะครับ ทำไมซึมมานานขนาดนี้เพราะว่ารอข่าวที่ชัดเจนหนึ่งข่าวร้ายออกมาแล้วนะครับเคลียร์แล้วก็คืองวดสิ้นปีห้าหกขาดทุน เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะแล้วก็ทางด้าน Moody's สถาบันจัดระดับเครดิตชั้นนำมีการ downgrade ลงมาต่ำกว่า investment grade นี่เป็นเรื่องที่สองนะครับ ส่วนข่าวในเชิงบวกนั่นก็คือการออกมาแถลงข่าวของคณะผู้บริหารนะครับนำโดยคุณสุภชัยเจียรวนนท์ในวันนี้สาระหลักๆที่คุณสุภชัยซึ่งเป็นผู้บริหารของทรูได้แถลงต่อบรรดาสื่อมวลชนวันนี้มีสองสามเรื่องดังนี้หนึ่งเขาคาดการณ์ว่าในปีนี้ณปีห้าเจ็ดเนี่ยสถานการณ์จะพลิกกลับมามีกำไรทางบัญชีนะครับเนื่องจากว่าจะนำรายได้รับรู้จากการขาย กองทุนโครงสร้างพื้นฐานของ True หรือที่เรียกว่า True จี ไอ เอฟ นี่นะครับมาบันทึกลงในบัญชีปีนี้ก็จะกลับมามีกำไรแต่ข้ามช็อตไปปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยจะเป็นกำไรจากผลการดำเนินงานที่แท้จริงก็คือเป็น operation profit นะครับเอามาจากไหนก็คือการส่งมอบเสาโทรคมนาคมใน สามพัน ต้นให้กับทางด้านกสทหรือว่า Cat Telecom นะครับประมาณ สี่พัน ล้านบาทอันนั้นจะไปบันทึกในปีหน้า สาระสำคัญประการที่สองที่คุณสุภชัยได้มีการประกาศข่าวกับทางสื่อมวลชนในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ ว่าจะมีการ ดึงผู้ร่วมทุนนะครับ strategic partner เนี่ยเข้ามาถือหุ้นในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนั้นทางตระกูลเจียรวนนท์นะครับแล้วก็เครือ ซี พี เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่สัดส่วน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากเปรียบเทียบกับคู่แข่งรายสำคัญอย่าง Advance หรือว่า ดี แท็ก ก็จะเห็นได้ว่าทางนักทุนต่างชาติเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วนะครับเขาจะมีแบ่งขายเนี่ยตรงนี้ให้กับนักทุนต่างชาติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็น strategic partner นะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของครึ่งปีหลังจะทำ ตรงส่วนของตรงนี้ ทางด้านนักวิเคราะห์เองประเมินว่าระดับราคามูลค่าทางด้านปัจจัยพื้นฐานของหลักทรัพย์นี้เนี่ยนะครับน่าจะอยู่เขตประมาณสัก สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์นะครับหลังจากที่เคลียร์ข่าวร้ายออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็น่าที่จะ อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวโดยเฉพาะถ้าหากยืนเหนือบริเวณฐานรับนะครับเขตประมาณสักเจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์หรือว่าประมาณสักเจ็ดบาท ถ้วนได้ดีนะครับจะมีกรอบแนวต้านด่านแรกๆของหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือแถวบริเวณประมาณสักเจ็ดบาทห้าสิบถัดไปก็คือเป็นเส้นสีชมพูนี้นะครับแปดบาทห้าสิบตังค์ส่วนระยะกลางประเมินไว้แถวประมาณสักสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ก็ recommend ว่าข่าวร้ายเคลียร์แล้วข่าวดีกำลังมา buy on bad news เพื่อที่จะไป sell on good news เพราะว่าข่าวร้ายผ่านไปแล้วข่าวดีกำลังจะมาณปีนี้แล้วก็ปีหน้าครับท่านผู้ชมคุณเมย์ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์นัทค่ะราคาน่าสนใจมากเลยสำหรับข่าวร้ายในข่าวดีอย่างที่อาจารย์นัทบอกไปนะคะแต่ว่าเรื่องของการลงทุนนอกจากหุ้นรายตัวแล้วนะคะวันนี้กองทุนนะคะ เค แทม เขาก็ได้มาจะมาบอกว่ากองทุนที่น่าสนใจที่ไปลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ จะมีกองทุนไหนที่น่าสนใจช่วงหน้าเรามาติดตามกับคุณชัชพลค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
อย่างที่บอกไปนะคะอาจารย์คะว่าวันนี้ เค แทม บลจ.กรุงไทยนะคะมีกองทุนที่จะไปเปิดใน เซ็ต ห้าสิบ มาแนะนำเป็นกองทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวตอนนี้คุณชัชพลพร้อมแล้วนะคะที่จะมาบอกว่าเอ๊ะกองทุนนี้ชื่ออะไรน่าสนใจอย่างไร
ครับ ครับ
ไอ พี โอ วันไหนคะคุณชัชพลคะ
ครับก็วันนี้ก็มารับช่วงต่อจากอาจารย์นะครับ วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะ
ครับ
present นะครับก็เกี่ยวกับว่ากองทุนที่เราจะออกมาเนี่ยเกี่ยวกับตัว อี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มหรือทิศทางเนี่ยเป็นยังไงบ้างในมุมมองของทางฝ่าย research ของทาง เค แทม นะครับ ก็คือในมุมมองของทาง Index ของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยหรือว่า Set Index เนี่ยของทางที่ทาง เค แทม เนี่ยมองไว้นะครับหรือว่า growth ที่เรา expect ไว้จนถึงปลายปีเนี่ยเรามองว่าตัว Set Index เนี่ยน่าจะมีตัว Index ประมาณการที่เราปลายปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็โดย Upside ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าถึงสิ้นปีเนี่ยน่าจะมี Upside สักประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจนแล้วก็ตัว Dividend เนี่ยอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ โดย Total Return Port เนี่ยของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index เนี่ยหรือตัว Set Index เนี่ยเรามองไว้เนี่ยทั้งปีเนี่ยน่าอยู่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีนี้ถามว่าตัว Index ต่างๆที่เรา forecast กันไว้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าในช่วงปี ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเรามองไว้ว่าตัว earning growth ของตัว Set Index เนี่ยน่าอยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตัว Dividend Yield เนี่ยของตัว Set Index เนี่ยน่าอยู่สักประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็คือเป็น total return port ที่เราของทาง เค แทม มองเอาไว้นะครับ เข้ามาในส่วนของตัวกองทุนนะครับถามว่าทำไมเป็น timing ที่เรามองว่าตัว อี ที เอฟ ที่อิงดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ตรงนี้เนี่ยถึงเราจะออกมาในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าเกิดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มทิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดหรือฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่า fund flow เนี่ยที่ออกจากในกลุ่มนี้เนี่ยไทยได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับและเราเข้าใจว่า flow ที่ออกจาก emerging market ไป developed market เนี่ยมันอาจจะ ออกไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับถ้าเราจะเห็นว่า flow จากต่างชาติเนี่ยออกไปเยอะพอสมควรแต่ว่าในช่วงประมาณสักสามวันสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย flow มันเริ่มกลับเข้ามาที่ในภูมิภาคนี้นะครับโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ยจะเห็นว่า foreign เนี่ย net buy เข้ามาแล้วนะครับโดยตัว net buy ของ foreign ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจะเห็นว่า flow ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาในกลุ่มของพวกหุ้น big cap ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของ เซ็ต ห้าสิบ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็น timing ที่ launch หรือว่านักลงทุนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มั่นใจหรือกลัวๆกล้าๆอยู่นะครับว่าจะเลือกหุ้นตัวไหนดีอันนี้อาจจะเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนได้ว่าการลงทุนนะครับให้อิงกับตัวดัชนีของกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยไม่ให้ตกรถนะครับอย่างน้อยอิงไปกับตลาดก่อนน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับทีนี้มาถึงตัว อี เซ็ต ห้าสิบ ตรงนี้นะครับหรือตัว อี ที เอฟ ตัวนี้เนี่ยทำไมมีข้อดีหรือว่าช่วยนักนักลงทุนเป็นเครื่องมือในการลงทุนยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยลงทุนในตัว อี ที เอฟ อี เซ็ต ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนได้กับลงทุนในหุ้นทั้งห้าสิบตัวเลยนะครับเพราะว่าพอร์ตการลงทุนของกองทุนนี้เราพยายามที่จะ represent หุ้นห้าสิบตัวแรกของตลาดที่มี market cap ใหญ่ที่สุดและมีสภาพคล่องสูงที่สุดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนักลงทุนนะครับกองทุน อี ที เอฟ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าใจว่า มีการซื้อขายหรือว่าไป launch ในแต่ละหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยเองนะฮะหรือว่าในกลุ่มยุโรปหรือว่าใน ในญี่ปุ่นก็มีการซื้อขาย อี ที เอฟ ที่เป็นอิงกับ เซ็ต ห้าสิบ อยู่แล้วนะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นกองทุนที่ห้าของโลกนะครับที่ อิงกับดัชนี เซ็ต ห้าสิบ Index นะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยทางบลจ.กรุงไทยเนี่ยก็มี กองทุน อี ที เอฟ ประเทศนี้เนี่ยซึ่งเราคิดค่าใช้จ่ายเนี่ยเรียกว่าถูกที่สุดในโลกนะครับที่ว่าอิงกับตัวหุ้นไทยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราคิดค่าใช้จ่ายเพียงแค่มัน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเองนะครับซึ่ง เราเปิดเสนอขาย ไอ พี โอ เนี่ยตั้งแต่วันที่ หก มีนาจนถึง สิบสี่ มีนาสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะครับโดยมี ขั้นต่ำในการจองซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ขั้นต่ำแค่นั้นเองเริ่มต้นโดยจะมีการเข้าไปซื้อขายในตลาดทรัพย์เนี่ยครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยสนใจนะครับก็สามารถ ติดต่อได้ที่บลจ.กรุงไทยนะครับหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาแล้วก็บล.เค ที ซิมิโก้นะครับแล้วก็บล.เอเชียพลัสรวมถึงอีก สิบสี่ บล.นะครับที่เป็นตัวแทนขายตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ทั้งหมดถ้าเกิดนักลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้กับบลจ.หรือว่าธนาคารกรุงไทยเหล่านี้ได้นะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณชัชพลค่ะนะคะเห็นว่าน่าสนใจมากเลย
ครับ
ไอ พีโอ
ครับ
ก็วันนี้วันแรกนะคะวันที่
ฮะ
หก จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาด้วย
มีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะอันนี้เป็นของกูรูในการลงทุนเลยนะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไม่เชี่ยวชาญในด้านการลงทุนจริงๆเนี่ยพยายามซื้อหุ้นในตัวที่มันขนาดใหญ่ในตลาด
อืม ค่ะ
หุ้นขนาดใหญ่ในตลาดหุ้นบ้านเราคือหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ
อ๋อ
นะฮะเป็นเป็นทางด้านหุ้น เซ็ต ห้าสิบ อิงกับทางดัชนีเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ถ้าให้ดีลงทุนกับทางด้านมืออาชีพที่เขาเก่งอ่ะ
อ่า
อย่างกองทุนเนี่ยถ้าพูดง่ายๆอย่างคุณชัชพลนี่เป็นต้น
ติดต่อได้ทาง เค แทม นะคะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยช่วงหน้าเดี๋ยวเราเปิดสายคุณผู้ชมโทรมาสอบถามกองทุนเดี๋ยวคุณชัชพลจะมาตอบคำถามด้วยพร้อมกับหุ้นรายตัวกับอาจารย์นัทด้วยนะคะในช่วงหน้าค่ะช่วง
ใช่ครับผมฮะ ครับผม
Way to Wealth ค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
อย่างที่บอกไปว่าในช่วง Way to Wealth นะคะ เราจะเปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องของการลงทุนวันนี้นะคะ มีหุ้นรายตัวแล้วก็กองทุนที่น่าสนใจนะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะ น่าสนใจมากเลยกองทุนอย่างที่คุณชัชพลบอกนะคะ แต่ว่าเห็นว่ามีการจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับจะเป็นวัน
ค่ะ
first trade ที่เอาตัว อี ที เอฟ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเข้าไปซื้อขายในตลาดวันแรกนะครับ
อืม ค่ะอ่านะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปิดสายคุณผู้ชมโทรเข้ามาไปกันที่สายแรกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสียงเบามากเลย
ค่ะได้ได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
จ้าอ้าวได้ยิน
ได้ยินนะคะ
สวัสดี
แล้ว
โอเค
ค่ะ
เชิญ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เออ จะถาม อาร์ เอ็ม แอล นะคะ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม แอล นี่รับตัวนี้ รับซื้อตัวไหนดีคะ
เออคือคืออย่างนี้โทรมาคราวหลังเนี่ยให้ปิดเสียงทีวีไม่งั้นงงชีวิต
อ๋อ
คือคือตัวท่านผู้ชมงงเอง
<laughs> ยังไงรบกวนฟังเสียงในโทรศัพท์นะคะ
ฮะ
แล้วก็ปิดเสียงทีวี
เออนี่ที่ผมยังยังยังไม่ได้ยินเลยนะว่าหุ้นตัวไหนเอาใหม่สิ ไอ วี แอล หรือเปล่า ถ้าผม
อาร์เอ็ม แอล ค่ะ
ฮะ
เอ่ออาจารย์ อาร์ เอ็ม แอล ค่ะ
อาร์ เอ็ม แอล ใช่ไหมคะ
อ๋อเออ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นเห็นไหมน่ะพอพอเปิดเสียงทีวีงงชีวิตกันทั้งคู่เลย
<laughs> เนี่ยนะคะ เสียงมันอาจจะดีเลย์
เอ่อวันนี้ปรับตัวอยู่ในทิศทางเพิ่มขึ้นนะครับตัว อาร์ เอ็ม แอล อ่ ตัวไลมอนแลนด์นะครับไลมอนแลนด์วันนี้ก็ขึ้นมาแถวบาทสี่ห้าตังค์เดี๋ยวผมดู ในส่วนของทางด้านเทคนิคให้เลยก็แล้วกันเนี่ยนะครับ ผ่านด่านนะฮะแนวต้านเทคนิคที่ผมตีให้ดูในแถวประมาณสักเขตบาทสี่สิบสี่ตังค์บาทสี่สิบห้าตังค์นะครับถ้าผ่านด่านนี้ได้นี่ยังอยู่ในทิศทางที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับแต่โดยเฉพาะถ้าหากวันพรุ่งนี้ยืนเหนือระดับบาทสี่สิบห้าตังค์ได้เนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับไปที่เท่าไหร่ประเมินเอาไว้เนี่ยนะครับก็ น่าจะอยู่ในทิศทางที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไป เที่ยวหน้าเนี่ยนะครับดูนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเนี่ยนะครับดูตามหน้าจอไปเลยนะครับแถวประมาณโอ้ target ได้แถวประมาณสักสองบาทนะฮะเอาเป็นว่า follow buy ถ้ายืนเหนือระดับบาทสี่สิบสี่ตังบาทสี่สิบห้าตังครับ
อ๋อถ้าถ้ายืนได้ก็
ใช่ครับแต่ถ้ามีของถือไปก่อนนะครับผม
ถือยาวเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ ลองดูนะ
ค่ะขอบคุณ
โอเคครับโชคดี
คะ
ค่ะ
ร่ำรวย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ไปกันที่สายที่สองนะคะ คุณเกษรา สวัสดีค่ะ คุณเกษราคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เออจะสอบถาม บี เอ็ม ซี แอล อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อมาเมื่อหกเดือนที่แล้วที่ราคา หนึ่งจุดสาม แล้วมันก็ตกมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะไม่ทราบว่าอาจารย์นัทแนะนำควรซื้อเฉลี่ยทุนหรือว่าถือรอจังหวะ
แล้ว ครับ
หรือว่าตัดใจขายทิ้งไปเล่นตัวอื่นดีคะ
เอ่อ
ยังไงดีคะอาจารย์นัทคะ
คือหุ้นตัวนี้เอาพื้นฐานก่อนก็แล้วกันนะครับคือมันกว่าจะมากลับมาคืนทุนกลับมามีกำไรมันนานนะฮะ
ค่ะ
ไอไอเรื่องที่จะต้องรอเนี่ยก็คืออ่านี่นี่มองมองข้ามช็อตไปไกลเนี่ยนะหุ้นหุ้นตัวนี้นี่ก็คือว่าไป รถไฟฟ้าใต้ดินของเราเวลานี้เนี่ยเส้นทางมันสั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับในยุโรปในอะไรที่ที่เขาแบบครบครบครบอ่ะของเรามันต้องไปต่อขยายเส้นทางสีน้ำเงินสีฟ้าสีแดงสารพัดเยอะไปหมดนะแล้วก็
อืม
ค่ะ
ไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาลบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับมันมัน มัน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 ต้องไปรอเรื่องนั้นพอไปรอเรื่องนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ชัดไม่เคลียร์มันก็เลยลงกันมาก่อนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถามว่า แก้ไขยังไงแก้ไขนี้ให้คุณดูอย่างนี้นะฮะเนื่องจากว่ามันทำฐานเนี่ยอยู่ตรงแปดสิบแปดตังค์นะฮะ
ค่ะ
ทำฐานอยู่ตรงนี้เนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยแปดสิบแปดตังค์ลงมาเที่ยวนี้ก็อยู่แถวประมาณสักเก้าสิบตังค์เอาเอาง่ายๆว่าถ้ายันระดับไม่เกินแถวแถวเนี้ยนะฮะได้ชัดๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างแบบ double bottom แปลว่าลงจบแล้วพูดแปลเป็นไทยนะแปลภาษาชาวบ้านลงจบแล้วลงจบแล้วแล้วก็จะฟื้นขึ้นนะฮะเอ่อจะเอ่อฟื้นขึ้นไปเอ่อได้ไกลเท่าไหร่ยังไงดูดูตามนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็คือเอ่อถ้ายันเอาว่าไม่หลุดต่ำกว่าแถวประมาณแปดสิบแปดตังค์เนี่ยนะครับก็ก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับไปแถวประมาณบาทยี่สิบตังค์ถึงประมาณสักบาทสี่สิบตังค์ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางด้าน
บาทยี่
fundamental มา support ด้วย
อ๋อ
เอ่อคำแนะนำแปลเป็นไทยนะครับพูดโดยยาวก็คือซื้อเฉลี่ยณราคาปัจจุบันนี้ เก้าสิบสามตังค์แต่มีจุดเฝ้าระวังว่าอย่าลึกกว่าแปดสิบแปดตังค์นะลึกกว่าแปดสิบแปดตังค์ทุนใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยให้
อ๋อ
stop loss แต่ว่าถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้ให้ไปรอขายบาทยี่สิบตังค์ถึงบาทสี่สิบตังค์โอเคนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเกษราคะค่ะ ไปกันที่สายสุดท้ายนะคะ สายที่สามคุณทารินีนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะจะถามสีไทยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสีไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การบินไทยใช่ไหม
ได้ยินไหมคะสีสีไทยค่ะสีไทย
อ๋อสี
สี
สีไทย
ไทย
ไทยนะคะค่ะ
ซุปเปอร์แวร์ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ รับทุนอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาท
ครับ
สลึงอะค่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ทราบว่าจะไปถึงไหมคะทุนยี่สิบเก้าบาทสลึงค่ะ
ทุน ทุนยี่สิบเก้าเหลืองตอนนี้อยู่ในกระดานยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าขวัญเอ่ยขวัญมาเลยนะเพราะมัน <laughs> เออถ้าไม่บอกขวัญเอ่ยก็ลงไปถึงสิบห้าบาท
อืม
ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบบาทขึ้นมาจากฐานที่ห้าบาทนะครับ หน้าตาลักษณะอย่างนี้ก็คือว่าโอเคจบ ในทิศทางที่เป็นขาลงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจบจบในทิศทางที่ขาลงเป็นเรียบร้อยจะเปลี่ยนเทรนเปลี่ยนทางได้เป็นขาขึ้นหรือว่า
ค่ะ
sideway up นะ เนื่องจากว่า หน้าหน้าตาแบบที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับก็ก็คือว่าขาลงเนี่ย bottom out เรียบร้อยแล้ว แต่จะมี target แรกเนี่ยก็คือเป้าหมายในการขึ้นไปเนี่ยนะฮะอยู่บริเวณยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ นะฮะเอาถัดไปอีกหน่อยนึงนะฮะ นี่ผมเอาตัวเลขให้ลุ้นทีละตัวเลยนะฮะถัดไปแถวประมาณยี่สิบห้า ไกลๆเลยนี่ไปได้แถวประมาณยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมื่อเมื่อกี้บอกติดอยู่เท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบเก้า
เออยี่สิบเก้าไม่ถึงฮะ
บาทสลึงค่ะค่ะ
ยี่สิบเก้าไม่ถึงครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือดีสุดนี่ยี่สิบแปดนะครับ
ค่ะ
ฮะรอไหมหรือว่ายังไง
ก็คงต้องต้องรอเพราะซื้อมาปีหนึ่งแล้ว
เออรอเหตุที่เหตุที่ต้องรอคืออย่างนี้เพราะว่ามันลงจบแล้วไงแล้วมันกำลังจะคืนแต่ว่าขึ้นมันจะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
step อย่างเงี้ยสาม step ยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ยี่สิบห้าบาทยี่สิบแปดบาทครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทารินีเนี่ยแหละค่ะถามมานะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจนะคะ คุณชัชพลคะ อาจจะมีคุณผู้ชมถามมาสนใจ ถามว่าค่าใช้จ่ายที่กองทุนเรียกเก็บทั้งหมด คือเราเรียกเก็บทั้งหมดยังไงบ้างคะ
คือไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการจัดการค่านายทะเบียนหรือ custodian ต่างๆเนี่ย total expense ที่เรารวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเอง
อย่างนี้คือเรียกได้ว่าถูกกว่าที่อื่นด้วยไหมคะ
ใช่ครับโดยเฉลี่ยของที่อื่นเนี่ยที่เรา
อ๋อ
ดูมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก
ค่ะ
ต่อปีนะครับซึ่งของเราก็ถูกกว่าเจ้าอื่นเยอะพอสมควร
นะคะ ถือได้ว่าเป็นเป็นข้อดี
นะครับ ใช่ครับ
ของกองทุนตัวนี้ด้วย
แล้ว ถามหน่อยนึงเรื่อง return นี่ประมาณการไว้ยังไงว่าเออจะให้ผลตอบแทนกับพวกก็มาถือหุ้นยังไงฮะ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกไปช่วงตอนต้นนะครับว่า Return เนี่ยที่เรามองไว้จนถึงสิ้นปีเนี่ยมันน่าจะมี
ครับ
Upside อยู่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์สิบห้า
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ รวม dividend ด้วยนะครับที่ตรงนี้
ครับ ฮะ
อ๋อ
ที่เรามองไว้ครับ
ครับผมฮะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเปิดขายหรือยังนะ
ไปขายวันที่หกถึงสิบสี่ประชาชนทั่วไป
หก
เริ่มต้นวันนี้
หกถึงสิบ
นะครับ
ไอ พี โอ วัน
อ๋อเริ่มวัน
วันนี้
แรกใช่ค่ะ
นี้นะฮะ
ครับ
จนถึงวันที่สิบสี่
ประชาชนทั่วไปแสดงว่าไม่ทั่วไปหลังจากนั้น
ครับ
สนใจโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้ หนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่ ตัวสั้นๆนะคะ
ครับ
วันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่าของเราโหรอบเย็นหมดเวลาลงแล้วนะคะ เสียดายจริงๆต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนหลักของรายการเรานะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ